เนี่ยกล้า ทำไงว่าชิดอ่า เยี่ยมต่อให้ต่อเนื่องเหมือนกามูอ่ะซีน่าเออ มาเริ่มเลยไม่เข้าทำเอาท่าอะไรดู เออ L shape ประชิดก็ L shape ก็ได้ดึงออกเยี่ยมสวยลูก turn บอลด้านหลังเขาตามมาก็ turn บอลใช่ไหม เขาเล่นด้านหน้าไม่ได้ก็เล่นด้านหลังเออดึงออก turn บอลซีดาน เยี่ยมซีดานต่อก็ได้เนี่ยหมุนซีดานฝั่งไหนผิดด้านแล้วดีน่าซีดานฝั่งไหน ผิดรู้อีก <laughs> เดี๋ยวไม่เข้าหันข้างหันข้างเล่นยากแล้วต้องอ่าสวยลูก ต้องหันตัววีนิดนึงจะง่ายรู้ว่ามันหน้าตรงไปอ่าเล่น L shape เล่น turn บอลเล่นซีดาอ่าซีดาน นี่ท็อปผิดด้านละ turn บอลซีดานทำไง เฮ้ยลอดขาด้วยบอลบล็อกบอลบอลบล็อกบล็อกบังบอลไปต่อขึ้นไปเออ turn บอลเคลื่อนเคลื่อนเยี่ยมสวยลูกซีดานเอ้ยลืมไปยังไม่ได้สอน <laughs> เดี๋ยว ผิดด้าน เออบล็อกอ่าหมุนบล็อกล็อกหมุนตัวบล็อกล็อกหมุนตัวนี่สวย turn บอล turn บอลเคลื่อน turn บอลเคลื่อน turn บอลเคลื่อนเคลื่อนเยี่ยมสวยลูก อ่า L shape อ่าดี turn บอลเคลื่อนก่อนซีดานเออเหมือนที่ไทยอ่ะซีน่าเคลื่อนไปซีดานกลับมาเด็ผิดด้านเออซีดานเด็ซีดานได้ไม่ต้องรีบซีดานผิดด้านอีกแล้ว ขวาซ้ายซีดานฝั่งไหน เออบังบอลไว้นั่นแหละ นั่นน่ะ เออ turn ซ้ายก็ turn กลับไปก็ได้ลูกพอซ้าย turn กลับไปเคลื่อนเยี่ยมก้าว L shape ต่อ L shape ให้เร็วดึงถอยดึงออกเยี่ยมบังไว้เยี่ยมเออ อ่านั่นแหละดึงออกบล็อกล็อกหมุนตัวยังไม่กลับมา บล็อกล็อกหมุนตัว แน่มาดึงมา turn บอลซีดานหมุนยังไงฝั่งไหนขึ้นซ้ายนั่นแหละเออ turn บอลซ้าย turn ซ้าย chop แล้วผิดด้านแล้วมาหาเขาด้านในอีกแล้ว ดูด้วย turn บอล turn บอลขวา turn บอลขวาเคลื่อนซ้าย turn บอลซ้ายเคลื่อนขวาเออต้องอย่างเงี้ยถูกก้าวขาเดียว L shape La croqueta L shape La croqueta บล็อกไง L shape La croqueta เดินบล็อกให้ดีปาดเคาะเตเวอร์ แล้วก็ชากเออเนี่ยเตเวอร์คิสเซอร์ออกซ้ายนะออกขวาเนี่ยอย่างเงี้ยผสมผสานเยี่ยมออกเยี่ยมเนี่ย พื้นฐานพิวดีเท้าสาม combo ปึ๊บ เออออก เออเล่นโชว์ดึงออกเลยอาก้าโชว์เลย L shape อาก้า เออจับไงดี <laughs> ตื่นตื่น อ่าเอาเรามั่งได้ไหม L shape อาก้าได้ไหมลูก L shape บังบอลปาดอย่าเล่นด้านหน้าหมุนซีดานเออดูด้วยดูด้วยเขาอยู่ไหนอย่ามาเขาอยู่ด้านหน้าแล้วบังบอลไว้เออเคลื่อนออกเยี่ยมหมุนซีดาน นั่นแหละบล็อกแล้วหมุนตัวเคลื่อนขวาเออช้าๆพร้อมเริ่ม เออ เออเออไปชิดก็เล่นเล่นท่าเดียวออกก่อนลูกยังไม่ชำนาญก็เล่นท่าเดียวออกจับซ้ายก็ต้องจับซ้ายบล็อกล็อกอ่าเกือบ เออเขาไปชิดเคลื่อนดีหน้าได้จับดึงมาบล็อกไว้ได้ดีหน้าด้านหลังแล้วเออเขาอยู่ไงช้าๆอย่ามาด้านหน้า เออใจใจเย็น กล้าเล่น combo สามบล็อกเคลื่อนหนีเยี่ยมคืน เออด้านหน้าบล็อกดูด้วยเขาอยู่ไหนหันทิศทางให้ถูก อ่าหมุนด้านหน้าสองทีใจเย็นล็อกดึงกลับซีดานอ่าหนึ่งลูก เออโชว์เลยด้านหน้าปล่อยด้านหน้านั่นแหละคืนเล่นเท้าออกเลยลูกเออจับขวาแน่นดีแล้วเกือบสวยแล้วดึงออก เออนั่นแหละพี่ว่าติดเท้าปล่อยไปเยี่ยมคืนกลับซ้ายจับซ้ายจับซ้ายอย่าไปจับก็จับซ้ายได้เลยลูกไม่ต้องกลัวอ่าสวยคืนซ้ายจับซ้าย เออปล่อยนั่นแหละอ่าค่อยๆ turn เคลื่อนนั่นแหละเห็นเขาว่าเข้ามาประชิดก็ turn เคลื่อนบอลซีดานก็ได้เออเยี่ยมบล็อกเท้าออกบล็อกลำตัวเยี่ยมสวยไอเชฟปาก้าเอ้ยดูดีๆได้ไหมเออจับให้นิ่งเขาไม่เข้าเนี่ยเออเนี่ยเออ เอออาก้ายิงเลยได้ไหมเออช้าๆนั่นแหละลูก turn บอลเขามาซ้ายซ้ายกลับไปขวาไงก็ใช้ turn บอลก็ได้ลูกใช่ไหมจับซ้ายจะได้ไม่ต้องกลัวนั่นแหละ ใช่ไหมพอมาซ้ายก็ใช้ turn บอลซ้ายกลับไปขวาก็ได้นะพร้อม โอ้ยเกือบ ซีดาน ซีดาน turn บอลมีอยู่แค่นั้นแหละเวลาไปซ้ายลูก เออ หมุนซีดานเออบาง L shape บล็อกเคลื่อนที่อะไรก็ดูเรื่องเอาสลง sleeve หายนั่นแหละ ดูจังหวะเอา เยี่ยมสลง sleeve ได้ก็นะเออเนี่ยเยี่ยมออกสวย ดึง L shape อาก้าจบให้สวย ทำให้ดีเออรอเข้ามางัดอาก้าอ้อมเอ้ยโด่ง พอเล่นหน้าต้องเล่นให้เร็วด้านหลังอ่ะเนี่ยเขาห่างแล้วเล่นได้พื้นฐานเออเยี่ยมออก หมุนซีดานเยี่ยมเนี่ย turn บอลต่อก็ได้หรือ L shape อาก้าเออแค่นั้นเองลูก ดูให้ดีใช่ลาคอเกต้าปาดบอลนั่นแหละ บังให้ดีบอลอยู่เหลี่ยมนอกอย่ามาด้านหน้าต้องหนีแล้วเอออย่าให้บอลมันมาด้านหน้าบัง เออบล็อกเยี่ยมสวยเอ้ก้าวขาเดียวอ้อมปุ๊บเออ L shape ก่อนนั่นแหละปลอดภัยไว้ก็ L shape ถ้ามีช่องว่างก็เล่นก้าวขาเดียวลูก